ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 1 เมษายน วันนี้นะครับเรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น 26 ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ 21 ราย จากต่างประเทศ 5 รายครับทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่มี COVID-19 ทั้งสิ้น 28,889 รายนะครับ แล้วก็วันนี้ครับไม่มีผู้ที่เสียชีวิตนะครับ เราจึงมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 94 คนด้วยกันนะครับ เรายังมี 1,247 รายอยู่โรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลสนาม 367 ราย โรงพยาบาลทั่วไป 800 กว่ารายครับนะครับ มาดูครับ วันนี้ผู้ป่วยใหม่ 26 รายเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วยใหม่ 26 รายนี้นะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ 21 ราย จากต่างประเทศ 5 รายครับ ในจำนวนการติดเชื้อในประเทศ 21 รายวันนี้นะครับ มาจากระบบบริการหรือเฝ้าระวัง 13 ราย จากการค้นหาผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน 6-8 รายครับ ก็หมายความว่าการติดเชื้อในประเทศ 21 รายในวันนี้นะครับ มีกลุ่มหนึ่งซึ่งมีอาการไปตรวจเจอเชื้อว่าเป็น COVID-19 จึงเข้ารักษาโรงพยาบาลครับ วันนี้มีทั้งสิ้น 13 รายนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งครับ ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย ไม่ทราบครับว่าเป็น COVID-19 เราจึงจำเป็นต้องไปขอสุ่มตรวจไปตรวจในชุมชนนะครับ ซึ่งมีจำนวนเพียง 8 รายครับนะครับ มาดูครับว่าวันนี้การติดเชื้อในประเทศ 21 รายนี้มีในจังหวัดไหนบ้างนะครับ ในจำนวนผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาล 13 รายวันนี้นะครับ มาจากกรุงเทพมหานคร 7 ราย สมุทรปราการ 3 ราย สมุทรสาคร 3 รายครับ ในจำนวนที่กรุงเทพมหานคร 7 รายนี้นะครับ เป็นไทย 6 ราย เมียนมา 1 ราย สมุทรปราการ 3 ราย เป็นไทยทั้ง 3 ราย สมุทรสาครนะครับ 3 ราย เป็นเมียนมาทั้ง 3 รายครับนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ ที่มี 8 รายวันนี้มาจากสมุทรสาครทั้ง 8 รายครับ เป็นเมียนมาทั้ง 8 รายครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่ต่ำมากๆนะครับ จากเรากะว่าทั้งประเทศจะประมาณ 100 ไม่เกิน 100 บวกลบ 20 นะครับ วันนี้ต่ำลงมาเยอะ ต่ำกว่า 50 อีก เหลือ 20 กว่ารายเท่านั้นนะครับ แล้วก็การติดเชื้อในประเทศเพียง 21 ราย พบในโรงพยาบาล 13 รายทั้งหมด ในชุมชนที่หลบซ่อนในชุมชนคือ 8 รายนะครับ มาดูต่อนะครับว่าในจังหวัดที่เคยมีการระบาด คือกรุงเทพมหานครสมุทรสาครนะครับ ขณะนี้สมุทรสาคร พบในโรงพยาบาล 3 ราย ในชุมชน 8 ราย น้อยลงไปเยอะมากนะครับ แต่ขณะเดียวกันครับ เราก็ยังมีการ ตรวจอยู่สม่ำเสมอ นะครับเฝ้าระวังสม่ำเสมอครับไม่ต้องตกใจนะครับส่วนกรุงเทพมหานครครับ มีโรงพยาบาล7รายในชุมชนไม่มีเลยเพราะฉะนั้นในแหล่งต่างๆในกรุงเทพมหานครในเที่ยวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาด สถานบันเทิงทั้งหลายไม่มีนะครับแต่กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ให้ทราบแล้วเราก็ยังมีการค้นหาการตรวจเชิงรุกในการเฝ้าระวังตลอดเวลาครับให้พี่น้องคนไทยมั่นใจได้นะครับ ปทุมธานีวันนี้ไม่มีเลยทั้งในโรงพยาบาลและทั้งในชุมชนเพราะฉะนั้นปทุมธานีครับน่าจะค่อยๆหมดไปนะครับถ้าตัวเลขนี้เป็นจริงก็กำลังจะหมดไปแล้วนะครับ ส่วนสมุทรปราการ3รายนี้น่าจะมาจาก เหมือนกับสะเก็ดไฟครับจากแหล่งของกรุงเทพมหานครและสมุทรสาครนะครับ มาดูต่อครับมาดูในการติดเชื้อจากต่างประเทศวันนี้มีเพียง5รายเท่านั้นนะครับมาจากเมียนมา1รายครับสวีเดน1รายเลบานอน1รายกาตาร์1รายและนอร์เวย์1รายครับทั้งหมดก็เข้าสู่สถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ครับคือ State Quarantine นะครับเพราะฉะนั้นเป็นอันว่าปลอดภัยไม่ระบาดออกมาข้างนอกนะครับ ทีนี้มาดูใน scoreboard ครับเนื่องจากวันนี้เห็นแล้วไหมครับว่า ตัวเลขวันนี้น้อยมากนะครับเพราะจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดก็น้อยลงไปนะครับ จากการพบที่สมุทรสาครวันนี้11คนเท่าเมื่อวานนี้11คนกรุงเทพมหานครลดลงไปครับกรุงเทพมหานครขณะนี้ตัวเลขเพียงแค่2หลักวันนี้ลดลงเหลือ1หลักเท่านั้น7คนเท่านั้นนะครับสมุทรปราการก็2หรือ3คนวันนี้3คนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องจารึกไว้ว่าเคสในวันนี้น้อยลงไปมากมาดูต่อครับมาดูต่อ ในกราฟนะครับในกราฟแท่งและกราฟเส้นตรงที่มีให้ดูอยู่ทุกวันนะครับ กราฟแท่งเป็นการแสดงถึง การที่มีการระบาดในชุมชนต้องไปค้นหาเชิงรุกนะครับส่วนกราฟเส้นตรงเป็นการกราฟที่บอกว่ามีในโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กราฟเส้นตรงก็เริ่มเป็นเส้นตรงแล้วแล้วก็ ไล่ลงมาไล่ต่ำลงมาแล้วนะครับเกือบไล่เลี่ยเกือบติดพื้นแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็เป็นตัวเลขที่เป็นกราฟที่บอกว่าการแพร่ระบาดนั้นเราคุมได้เป็นอย่างดีกำลังลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำกันต่อไปครับการ์ดไม่ตกนะครับและเรากำลังมีการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นคนทั้งหลายที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะไม่เป็นรุนแรงนะครับแต่ยังแพร่ระบาดได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านทุกคนต้องระวังครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างเสมอครับจนกว่าจะฉีดวัคซีนได้ครบตามเป้าหมายคือประมาณปลายปีนี้นะครับ ทุกคนช่วยกันครับอย่าประมาทครับนะครับมาดูต่อครับมาดูต่อในแผนที่ประเทศไทยในวันนี้นะครับ เรียนให้ทราบแล้วว่าการระบาดเที่ยวนี้มี67จังหวัดนะครับแล้วก็มีกองไฟใหญ่3กองไฟที่เหลือเป็นสะเก็ดไฟทั่วประเทศกองไฟใหญ่นั้นก็มีที่ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและสมุทรสาครกับจังหวัดตากนะครับขณะนี้เปลวไฟใหญ่นะครับมาดู มาดูในแผนที่ประเทศไทยไล่มาจากซ้ายมือถึงขวามือนะครับจากสัปดาห์ที่ 10 11 12 และสัปดาห์นี้นะครับก็จะลดลงเรื่อยๆก็จะเห็นว่าสะเก็ดไฟหายไปเรื่อยๆนะครับส่วนเปลวไฟนั้นหายไป2ที่แล้วในสัปดาห์นี้คือภาคตะวันออกไม่มีแล้วจังหวัดตากไม่เห็นแล้วมีสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคือวันที่เราเห็นความก้าวหน้าของการคุมการแพร่ระบาดนะครับว่าเราคุมไม่ให้มันแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วมีเคสที่ไหนตามไปจับให้หยุดตรงนั้นนะครับวันนี้เราทำได้สำเร็จแล้วนะครับแล้วก็เคสทั้งหลายแหล่ก็มีแต่จะลดลงเรื่อยๆครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับช่วยกันต่อไปนะครับการ์ดไม่ตก พี่น้องคนไทยทุกคนเป็นพลังสำคัญในการหยุดในการยับยั้งการระบาดในเที่ยวนี้ครับช่วยกันต่อไปครับขณะนี้ครับทั้งโลกครับ ยังมีการแพร่ระบาดอย่าง เป็นรุนแรงขึ้นนะครับ มีทั้งโลกติดเชื้อนี้แล้ว129ล้าน4แสนคนตายไปแล้ว2ล้าน8แสนคนประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับที่มีการติดและการตายมากคือสหรัฐอเมริกาครับมีเชื้อติดเชื้อนี้แล้ว31ล้าน1แสนคนตายไปแล้ว565,000คนครับ แล้วก็วันนี้ครับทั้งโลกมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้น600,000กว่าคนต่อ1วันนะครับส่วนประเทศไทยครับ มีคนติดเชื้อนี้แล้ว 28,889 รายนะครับแล้วก็ตายไปแล้ว94 คนด้วยกันนะครับวันนี้เราอยู่อันดับที่116ครับอยู่อันดับนี้มานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จำเป็นครับ ที่พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับช่วยกันต่อไปครับการ์ดไม่ตกนะครับทีนี้มาดูครับในกลุ่มอาเซียน ในขณะที่ประเทศในยุโรปนะครับมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นจนประกาศล็อกดาวน์แล้วนะครับบราซิลนะครับในอเมริกาใต้บางประเทศประกาศล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นนะครับในอาเซียนครับในอาเซียนหลายประเทศดีขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอินโดนีเซียครับเคยมีการแพร่ระบาดระดับหมื่นวันนี้เหลือแค่ 5,000 กว่าคน มีแต่ฟิลิปปินส์ครับซึ่งเคยมีการแพร่ระบาดระดับพัน 1,000 กว่าวันนี้ ยังดีหน่อยครับลดลงมามีการแพร่ระบาดขึ้นไปถึงหมื่นครับแต่วันนี้ลดลงมาแล้วเหลือ 6,000 คนใน1วันนะครับส่วนมาเลเซียครับระดับเดิมคือ 1,000 กว่าคนเล็กนะครับใน1วันครับส่วนเมียนมาเที่ยวนี้ครับเหลือเพียง22คนนะครับในประเทศลาวครับ ในประเทศลาววันนี้ไม่มีการระบาดในประเทศลาวนะครับส่วนกัมพูชาครับมีตัวเลขกลับเพิ่มขึ้นวันนี้กลับเพิ่มขึ้นมากกว่าประเทศไทยนะครับวันนี้มี62คนนะครับเพราะฉะนั้นกัมพูชายังมีการแพร่ระบาดอยู่ต่อเนื่องนะครับจึงจำเป็นที่เราต้องระวังเพราะเรามีทั้ง3ประเทศทั้งพม่าทั้งเมียนมากัมพูชาและมาเลเซียอยู่รอบบ้านเรานะครับทุกคนอย่าลืมครับการ์ดไม่ตกนะครับวันนี้เรามีเพียง26รายเท่านั้นนะครับมาดูต่อครับ มาดูต่อว่าถ้าพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับพบสิ่งที่ผิดปกติอย่าลืมใช้สายด่วนครับ191 1599และ1138ครับนะครับรวมทั้งอย่าลืมครับใช้ ไทยชนะหมอชนะนะครับเมื่อเราไปในพื้นที่ต่างๆครับต้องใช้ทั้งสองอย่างร่วมกันนะครับไทยชนะจะเป็นการสร้าง ไทม์ไลน์หรือเราไปในที่ต่างๆมันจะสร้าง บริเวณที่เราไปมาอย่างอัตโนมัติส่วนหมอชนะโดยส่วนไทยชนะนั้นเราจำเป็นจะต้องไปสแกนในพื้นที่ที่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมอชนะและไทยชนะเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องใช้คู่กันนะครับอย่าลืมครับใช้ให้มากๆเพราะจะทำให้การแพร่ระบาด เราจะสามารถจะทำให้การแพร่ระบาดจบลงได้อย่างรวดเร็วโดยใช้แอปพลิเคชันทั้งสองอย่างนี้ครับ ที่มาดูครับเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับวัคซีนเราได้ฉีดให้ประชาชนไปเยอะมากแล้วนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับ คนที่ได้เข็มที่1มีจำนวน 151,413 รายแล้วคนที่รับ2เข็มไปแล้วมี 29,064 รายนะครับแล้วก็ขณะนี้ครับในเดือนนี้วัคซีนก็จะมามากขึ้นนะครับแล้วก็จะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้ครับ เราได้จัด ทุกคนคงทราบนะครับว่าเราได้จัดความเร่งด่วนของบุคลากรที่จะฉีดวัคซีนเป็นดังต่อไปนี้ครับ บุคลากรทางแพทย์เป็นอันดับ1นะครับอันดับ2คือบุคคลที่หน้าด่านที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมและป้องกันโรค COVID-19 เพราะพวกนี้มีโอกาสที่จะติดได้ง่ายกว่าคนอื่นนะครับอันดับที่3ครับผู้สูงอายุคือ60 ปีขึ้นไปอันดับ4คือผู้ที่มีโรคประจำตัว7กลุ่มโรคนะครับ 3-4 นี้เราป้องกันไม่ให้บุคคลเหล่านี้ต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตจากการต้องฉีดวัคซีนครับแต่1หรือ2นะครับบุคลากรทางการแพทย์และบุคลากรหน้าด่านที่เกี่ยวข้อง จำเป็นเพราะเขามีความเสี่ยงสูงในการที่จะติดโรคนะครับอันดับที่5คือประชาชนทั่วไปครับ ตอนเดือนนี้แล้วเราจะเริ่มให้ประชาชนทั่วไปเริ่มฉีดได้นะครับแล้วก็จะมีการจองวัคซีนคาดว่าฉีดได้เป็นจำนวนมากๆคือตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับนี่มาดูต่อครับว่า ระบบฉีดและจองวัคซีนสำหรับประชาชนมี4ช่องทางครับ คือ1หมอพร้อมเป็น LINE นะครับ2หมอพร้อมเป็นแอปซึ่งอันนี้ยังไม่ออกมานะครับ3โทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ตรงไปที่ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศที่ท่านรักษาประจำอยู่นะครับแล้วก็4ครับผ่านอสม.ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้น4ช่องทางนี้คือสิ่งที่ประชาชนทั่วไปติดต่อไปได้นะครับได้ประกาศมาแล้วจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ ตั้งแต่วันที่1เมษายนนี้เป็นต้นไปคือวันนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ทุกจังหวัดเตรียมฉีดวัคซีน COVID-19 ให้กับกลุ่มเป้าหมายตามแผนที่วางไว้นะครับเพราะนั้นท่านที่จะจองก็ติดตามที่ได้เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วน เมื่อเราฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับเราก็จะเป็นโอกาสเปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเปิดประเทศเต็มรูปแบบเดือนมกราคม 2565 ครับโดยไม่ต้องกักตัวนะครับ ไม่ต้องกักตัวถ้ามีใบรับรองการฉีดวัคซีนจากประเทศต้นทาง นะครับ เราจะเริ่มเปิดประเทศตั้งแต่ 1 เมษายนนะครับ คือวันนี้นะครับโดยเปิดเป็น 4 ระยะนะครับ จนกระทั่งเต็มรูปแบบมกราคม 65 ครับ นะครับอันนี้คือข่าวดีที่พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับอย่าลืมครับติดตามและฉีดวัคซีนและที่สำคัญวันนี้เราจะต้องการ์ดไม่ตกนะครับจนกระทั่งถึงปลายปีนี้หรือมกราคมปีหน้านะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ